ลาที่ดีอะครับ
ครับ
มันได้หนึ่งสองสามสี่เลย
ได้1 2 3 4เลย
เวลาที่เรียงมาในใบ
ในชาร์ต
ในชาร์ตแต่เวลาในชาร์ตเราอ่ะหนึ่งสองสามสี่
ครับ
เรียงมาเลยครับวันนั้นแต่ก็ต้อง รับแค่หนึ่งสอง
แต่คือต้องบอกก่อนว่าการทำรุ่นนี้ไอความเสี่ยงมันที่เยอะช่างบอมบอกก็คือไอเรื่องหัวโยกเรื่องอะไรไม่ใช่ช่างทำไม่ทนนะ
ใช่ อืม
มันรับแรงพลังงานของไนโตรในการระเบิดเยอะ
แต่ตอนแรกก็พังบ่อยเหมือนกันถ้าเรายังไม่รู้
พี่ฮูคำนวณไว้ประมาณ800 ถึง 1,000
ลิตรประมาณนั้นราคา
ต่อลิตรต่อลิตรราคาต่อลิตรรวม
ใช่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 
แอลกอฮอล์รวมไนโตรนะครับ
ครับ
สวัสดีครับวันนี้อยู่กับแฟนเพจวงล้อไอสตองสัญจรนะครับวันนี้เราก็มาอยู่กับบ้าน ช่างบอมรังสิตนะครับ
ครับสวัสดีครับผมช่างบอมรังสิตครับผม
วันนี้นะครับเราก็จะมาสัมภาษณ์ ช่างบอมกันในเรื่องของตัวนี่นะฮะ
superopen
ที่หาดใหญ่รายการ AGO
ครับ
ชิงแชมป์ภาคใต้
ครับผม
ก่อนอื่นเลยต้องถามช่างบอมก่อนว่า กดไปกี่ตำแหน่งครับสำหรับ superopen
วันนั้น วันนั้นมัน เวลาที่ดีอะครับ
ครับ
มันได้หนึ่งสองสามสี่เลย
ได้1 2 3 4เลย
เวลาที่เรียงมาในใบ
ในชาร์ต
ในชาร์ตแต่ผมคนขับคนเดียวคืออามระยองอาร์มแม่กลองไม่ได้ไป
คือขี่4คันเลยรวดเลย
ขี่สี่คัน
โอ้โห
และได้เวลาดีในสี่คัน
ครับ
แต่ก็ต้องตัด สามกับสี่ออกเพราะว่าคนขับคนเดียว
อ๋อก็คือให้เลือก1คนขี่ได้2คัน
ใช่ครับได้ หนึ่งคนรับได้สองรางวัล
ครับอ๋อ
แต่เวลาในชาร์ตเราอ่ะหนึ่งสองสามสี่
ครับ
เรียงมาเลยครับวันนั้นแต่ก็ต้อง รับแค่หนึ่งสอง
อ๋อเพราะว่าคนขี่เป็นคนเดียว
คนเดียวใช่ครับ
ซึ่งเวลาที่1เราทำไว้อยู่ที่เท่าไหร่ครับ
วันนั้นวิ่ง9.1ครับ
9.1
ใช่ครับ
โห ต้องบอกว่าตอนนี้รู้สึกว่าบอสจำนี่เรียกว่ากำลังปั่นช่างจัดกันเลยนะว่า
ใช่ใช่ใช่
8แจกแสน
ใช่ครับแปลก
<laughs> เดี๋ยวต้องโดนบอกบอสจำหน่อยว่าโดนไหมปีนี้โดนไหม
โดนอยู่แล้วพี่ไม่รู้ใครอ่ะมีไม่รู้ผมหรือช่างคนอื่นหรือบางเซหรือช่างจ้อยรอเขารออยู่แล้วพี่เกียมเสียตังค์แน่นอน
เตรียมบอสจำนะเตรียมตังค์ไว้เลยนะรอแบบพร้อมโอนเลยนะ
ใช่ ใช่
<laughs> โดนแน่นอนเรื่อง8แตกแจกแสนเนี่ยครับ
ใช่ครับช่างต่างคนต่างหาถ้ามุดเขาหากันจริงๆมันเจอนานแล้วแหละแต่ตอนนี้เขาจะไปทำพวกเวฟกันมากกว่า
ครับ ผมต้องบอกว่า superopen เนี่ยเรียกว่าหยุดแข่งไปน่าจะเกือบ2 ปีตั้งแต่โควิด
ใช่ครับใช่แล้วมันเป็นรุ่นละลายซับด้วย
ครับ
ละลายซับในกระเป๋าจริงๆเลย
ไหนๆก็ไหนๆแล้วเล่านิดนึงสำหรับแบบว่าการทำ superopen นะครับน้องบอมมันมีค่าใช้จ่ายมันมีแบบความยุ่งยากอะไรเพราะว่าบางทีน้องๆเนี่ยแบบว่าเฮ้ยทำไมไม่ทำ
เดี๋ยวช่างเฟรม
superopen มาแข่งนู่นนี่นั่น
อ่าครับ
<laughs> รู้ไหมว่ามันจะต้องเจอปัญหาและอุปสรรคยังไงบ้างครับ
มัน ปัญหาอุปสรรคคือหนึ่งเลยคลัตช
ครับ
์นี่ประมาณถ้ามุดแบบรถกำลังอาจจะเยอะ สองรอบก็ต้องเปลี่ยนแล้ว
สองรอบเปลี่ยนคลัตช์
ใช่ก็ต้องเปลี่ยนแล้วสองรอบก็ต้องเปลี่ยนไม่งั้นเวลาก็ไม่ดี
ครับ
หนึ่งสองสามไม่อมไปอม สี่ห้านิดนึงก็เสียเวลา
เสียเวลา
คือก่อนแข่งทุกคันนะผมมีแผ่นคลัตช์เป็นกองก่อนแข่งสี่คันซ้อม run ก่อนแข่งเปลี่ยนหมดทุกคัน แผ่นคลัตช์สปริงคลัตช์มันสิ้นเปลืองครับ
ก็แสดงว่าคลัตช์นี่เป็นปัญหา
ปัญหา
ที่สิ้นเปลืองแน่ๆ
ใช่แต่ตอนนี้ตอนแรกก็สิ้นเปลืองกว่านี้ตอนนี้มาใส่เป็นสปริงหกตัวมันก็ช่วยได้หน่อยหนึ่ง
ก็คือลดค่าใช้จ่ายไปได้และ
ใช่
อะไรอีกพังบ่อยๆหัวฉีดทำไมหัวฉีดถึงพังบ่อยครับ
หัวฉีด หมายถึงถ้ามันเจอในโตแล้วเหมือนมันแห้งอะพี่มันเป็นตะกอนเงี้ยบางที ไอ้วาล์วที่เขาเรียกว่าอะไรอะ
โซลินอย
มันไม่ยกมั่งหรือดันบาร์ได้แค่สามบาร์เวลาสี่บาร์แล้วไม่ยกหัวฉีดอะไรเงี้ยครับ
มันค้าง อ๋อ
เป็นหัวฉีดรถยนต์ก็ต้อง
ก็เป็นหัวฉีดอีกหัวฉีดราคาเท่าไหร่
ใช่ โอ้ยอย่างนี้ก็ต้องมี2,000 2,500นะตัวหนึ่งนะ
<laughs> ถ้าหาหน้างานเผยๆโดน3-4 พันด้วย
ใช่ครับหน้างานอันนี้คือเขาลดให้แล้วคือแบบซื้อบ่อยเขาซื้อจนสงสารแล้วเพราะรถเราเยอะอะ
ครับ ครับ
รถเราเยอะซื้อก่อนที่จะไปแข่ง เฉพาะหัวฉีดก็ต้องโดนประมาณ10,000กว่าบาท สี่คัน มันเจอบางหัว test ช่วงท้ายสะดุดยกไม่ขึ้นคือแบบเหมือนสามบาร์เวลาใช้สี่บาร์แล้วรอบสูงยกไม่ขึ้นอีกอะไรอย่างเงี้ยครับ
หลับอีก
ลาบ
โซ่เป็นไงโซ่เป็นไง
โซ่โซ่ก็โซ่ไม่ค่อยเปลืองเท่าไหร่พี่
โซ่คุยใช้ได้
ใช่
ไม่ค่อยขาดไม่ค่อยยืด
ไม่ ก็ใหม่ๆมันก็ต้องยืดอยู่แล้วทุกยี่ห้อแหละแต่เวลาอยู่ตัวแล้วก็ได้
แต่ว่าไม่ได้เปลี่ยนบ่อยมาก
ไม่ค่อยได้บ่อย
ยางแล้วในส่วนของยาง
ยางก็เปลี่ยนบ่อยครับก็คือซ้อม เราก็ดูแล้วว่า
ซ้อมหนึ่ง
ซ้อมหนึ่งแข่งก็ต้องหนึ่งอยู่แล้วแยกอยู่แล้วอย่างผมนะกับคนอื่นไม่รู้ว่าเขาจะใส่เส้นเดียวแต่ผม ซ้อมก็แยกก่อนจะแข่งก็แยกก็คือแบบเราไปไกล
ครับ
เราก็ต้องให้100%อ่ะ
ต้อง 100%
คือรถเราจะได้ไม่ได้หรือจะเข้าไม่เข้าคือเราทำเต็มที่
ครับ สำหรับโซ่ก็ถือว่าไม่ได้สิ้นเปลืองอะไรมาก
ไม่สิ้นเปลืองครับ
แล้วมีอะไรอีกครับลูกสูบ
ลูกสูบก็ผมก็สำหรับผมผมก็เปลี่ยนบ่อยเหมือนกัน เพราะว่ามันเป็นในโตใช่ใช่ครับ
ลูกสูบแหวนใช่ไหมครับ
ลูกสูบแหวนอย่างอื่นก็ไม่ค่อยมีอะไรแล้วก็เนี่ย บางทีชอบหัวยก
หัวยก
ใช่ครับ
วันก่อนเพิ่งแชร์รูปของช่างบอมนม
ที่อาร์ต
ที่อาขี่สนาม 14
อ่านั่นอัน นั้นคือขี่ซ้อมไปเนี่ยถ้าไม่ติดสายหัวฉีดนะคืออาร์ตฟัมแล้ว
โอ้
มันลงไปห้อยมันติดสายหัวฉีดตรงเนี้ยมาห้อยมันถึงไอ้นี่ก็คือมัน
โห ครับ ถึงยังไม่ร่วงลงไป
แล้วปลดสายหัวฉีดมันออกมาได้เลย
โอ้โห
คือเหมือนตอนนั้นก็ยังไม่ค่อย ไม่ค่อยเข้าใจเครื่องยนต์ด้วยพี่
ครับ
คือทำไม่ค่อยเข้าใจคือเดี๋ยวนี้ก็ไม่ค่อยมีปัญหาอย่างนั้นแหละ
แต่คือต้องบอกก่อนว่าการทำรุ่นเนี้ยไอความเสี่ยงเหมือนที่
เยอะ
ช่างบอมบอกก็คือไอเรื่องหัวยกเรื่องอะไรไม่ใช่ช่างทำไม่ทนนะ
ใช่ อืม
มันรับแรงพลังงานของไนโตรในการระเบิดเยอะ
แต่ตอนแรกก็พังบ่อยเหมือนกันถ้าเรายังไม่รู้
ครับ
เราก็ยังไม่รู้การทำงานของมัน พังบ่อยเดี๋ยวหัวยกเดี๋ยวก้านขาดคือถ้าเราทำรอบไม่ได้ทำกำลังเยอะเกินไปเหมาะทำถ้ากำลังเยอะเหมาะไม่เหมาะกับน้ำมันตัวนี้
ครับ
เราก็ต้องทำให้เราก็ต้องเข้าใจน้ำมันตัวนี้มันชอบยังไงชอบโป่งชอบแคบอะไรเงี้ยพี่มันก็จะเป็นอย่างนั้น
แล้ว ทีนี้ในส่วนของ จริงไหมครับที่ว่าถ้าเป็นเครื่องไนโตรเนี่ยส่วนใหญ่แข่งเสร็จปุ๊บแล้วผ่าเครื่องล้างใหม่หมดเลย
ผ่าผมผ่าเลย
แนะนำน้องๆหน่อยว่าเป็นเพราะอะไรเพราะบางคนเนี่ยแบบว่านี่เลยเฮ้ยทำรถขี่ใช้งาน ผสมไนโตรหน่อยดีนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยใช้ไนโตรขี่อะไรอย่างเงี้ย
มัน คือ หนึ่งเลยน้ำมันเครื่องเป็นนมแน่นอน
ครับ
เหมือนมันเหมือนมีน้ำเข้าไปอ่ะถ้ามุดแบบปล่อยไว้นานๆอ่ะบางที่ที่มันเป็นเหล็กมันก็จะเป็นสนิมเหมือนกันนะพี่
ครับ
ตรงเนี้ย ในโตเนี่ยถอดมาก็คือ หนึ่งเลยมาถึงมาผมยังไม่ผ่าเครื่องกลับมาถึงผมรื้อเสื้อฝาออก เดี๋ยวก็ชโลมน้ำมันคือถ่ายน้ำมันเครื่องหรือเสื้อฝาชโลมน้ำมันเพราะเรายังไม่ถ่ายยังไม่ผ่าเดี๋ยวผ่ามันก็จะกระจายของหายหมด
อืม ครับ
คันไหนเป็นคันไหนรถเราเยอะ เราถ่ายน้ำมันเครื่องหรือหัวไว้หัวนี่เราก็ล้างฉีดโซเนกอะไรอย่างดีแล้วก็หัวฉีดเนี่ย
อืม
ถอดออกเกียร์มาไว้ล้าง
ครับ
ตอนนี้ก็เกียมที่เอาไปล้างฉีดไว้เดี๋ยวมันจะพัง มันดูแลเยอะเหมือนกันพี่
สนามหนึ่งเนี่ยต้องหมดสักเดี๋ยวมันเหลืออีกอย่างหนึ่งที่แบบว่าเปลืองเยอะๆคือน้ำมัน ไปแข่งรถประมาณเนี้ยต้องใช้น้ำมันสักกี่ลิตร
ผมว่ามันจะส่วนมากซูเปอร์ผมในทุนก็จะมีหลายคนก็มีหลายคันอยู่
ครับ
ผมไปแข่งด้วยซ้อมด้วยใช้ประมาณ45 ลิตร
45 ลิตร
สี่สี่สี่คัน
ครับ
ซ้อมคลอง14ไปซ้อมที่นู่นวันหนึ่งแข่งด้วยอะไรเงี้ยใช้เยอะเพราะว่าเหมือน รถจอดนานพี่เอก
ครับ
จอดนานแล้วเหมือนว่าเอางัดมาเนี่ยอันนู้นก็เสียอันนี้ก็เสียสตาร์ทหมุนน้ำสตาร์ทน้ำมันอยู่ดีหัวฉีดเสียน้ำมันซึมแบบว่ามันเจอปัญหาเยอะ
ก็ต้องมาไล่เก็บรายละเอียด
ต้องมาเก็บแล้วมันจะใช้เยอะแต่ถ้าสมัยก่อนอ่ะเรา test อยู่ประจำอาทิตย์หนึ่ง test 2 วัน3 วันแล้วก็แข่งอ่ะ
ครับ
น้ำมันไม่เปลืองเพราะรถมันไม่ค่อยมีอะไรเสียหาย
อ๋อก็คือแบบเราไล่เก็บรายละเอียดนิดหน่อย
ใช่
ก็ใช้งานได้แล้ว
ครับ
ทีนี้ก็ ตกไปประมาณคันหนึ่งต่อประมาณ10 ลิตร10 กว่าลิตร
ใช่ใช่พี่10
อ่า
กว่าลิตรได้
ลิตรละเท่าไหร่ครับน้อง
ลิตรละประมาณ ถ้าเบ็ดเสร็จเป็นผสมแล้วอะไรก็น่าจะอยู่ประมาณ หลายร้อยอยู่นะถ้ามีแอลกอฮอล์ด้วยอะไรด้วยอะไรเงี้ยพี่
ก็ตีไปเหมือนแบบ
20 ลิตร
พี่ฮู้เขาคำนวณไว้ประมาณ800 ถึง 1,000
ลิตรประมาณนั้นราคา
ต่อลิตรต่อลิตรราคาต่อลิตรรวม
ใช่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 
แอลกอฮอล์รวมไนโตรนะครับ
ครับ
ก็เรียกว่าเป็นอะไรที่สิ้นเปลืองพอสมควร ทีนี้ในวันแข่งวันนั้นเป็นยังไงบ้างครับเล่าบรรยากาศแบบว่าปัญหาอุปสรรคจนเรียกว่ากด1 2 3 4
คือสนามที่ผ่านมา เขา ช่างคนอื่นเขาทำเวฟกันด้วยแต่ผมอะยังไม่ได้ทำเวฟไปผมก็กะ
ครับ
ไอ้รุ่นเนี้ยคือกะแบบว่านายทุนเขาอยู่แถวใต้ด้วย แล้วก็ต่างประเทศเงี้ยลูกค้าต่างประเทศผมก็มีอยู่
อืม ครับ
ก็เลยแบบว่าไปไล่แต่รุ่นนี้รุ่นเดียวเลยเวฟก็เอาไปแต่ยังไม่ได้ไล่เนี่ยตอนนี้เพิ่งมาไล่เวฟ ก็ไปเจอทางมันลื่นพี่
อืมสนามหาดใหญ่นี่ต้องบอกว่าแท็ก
ปราบเซียน คือช่างแถวนู้นวิ่งถ้ารถแถวนู้นจะวิ่งได้อย่างเดียว
ครับ
เราทำกำลังน้อยไปวิ่งนู่นมา test แถวบ้านเราก็ไม่มีเวลาอีก
อ่า
ใช่มันกลับกันก็คือไปไล่วันหนึ่งคือวันนั้น เสียเครื่องไประเบิดเครื่องไปตัวหนึ่งหัวยกไปตัวหนึ่งเหมือนมันฟรีอ่ะพี่รอบมันเกิ้น
โอ ครับ
ฟรีเกียร์สามเกียร์สี่เสาถอนเราก็นึกว่ามันพังแต่มันไม่พังหัวมันยกขึ้นมาพี่
อืมเพราะว่าช่วงท้าย track เนี่ยผมเห็นว่า
ใช่เกียร์สามเกียร์สี่
มันมีคลื่น
กระโดดใช่พี่
ทำให้รถมันแบบว่าเหมือนรอบมันแวดขึ้นมา
ใช่ใช่มันฟรีเหมือนรอบเกินเหมือนเราเหมือนไอ้รถพวกเนี้ยถ้าเรา จูนบางเสร็จรอบแม่งแวดแข้งแม่งยกทันทีเลยใช่พี่
บึ๊บเลย เพราะล่าสุดของช่างเฮง ที่ตัวหลักเดิมก็มีการแวดท้ายเส้นตอนแรกนึกว่าเหยินว่าวเกียร์
ก็เป็น ใช่ อ่า
จริงๆแล้วก็คือมันแวดใช่
ทางกระโดด ทางกระโดดก็เลยเกียร์แตก
พังอีก
ใช่ครับ
ครับ ก็สำหรับ superopen ปีนี้นบอมมีอะไรเพิ่มเติมไหม
ก็มีเดี๋ยวผมก็จะมีมันจะมีบางคันนั่นแหละลองฉีดไดตัสดูอะไรเงี้ยครับแต่ก็
อ่า
ลองฉีด
ฉีดในตัดเลย
ใช่ไออาร์มไอคนขี่เขาบอกว่าพี่ขี่เลย
อ่า
แล้วแต่มันเราไม่ได้ขี่
<laughs> ไอ้นามพูดง่ายดีนะ
<laughs> มันขี่ มันขี่เรื่องมัน
ก็ถ้า อ๋อ บอสจำฮะ สนามดีแล้วทางลื่นด้วย
ทางเลื่อนด้วย 91ใช่
91 8เนี่ยบอสจำต้องเตรียมไว้แล้วล่ะตังอ่ะ
ใช่ครับเตรียมไว้ไม่ใครก็ใครอ่ะพี่ได้เสียแน่นอน
ฉีดเลยนะ
ใช่
เดี๋ยวเราจะพาไปชมคันที่ฉีดในตัดเลยกันนะ
ได้
โอเคครับไปติดตามชมใน EP ต่อไปนะครับสำหรับ superopen ในโตและฉีดในตัด
ใช่ครับ
ของช่างบอมรังสิต
ครับ